สวัสดีครับผมวันนี้ก็ทำดิสเบรคหลังนะครับพี่เข้ามาจากพัทยานะครับผมเนี่ยนะ ก็มาถึงเมื่อเช้านี้นะครับก็ ทำรีบๆอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นนะก็ล้อไม่ฝืดนะครับผมล้อไม่ฝืดนะ นะ เนี่ย พี่เขาวิ่งมาอยู่ประมาณร้อยกว่าโลได้นะครับนี่ก็ ใช้ปั๊มของเวฟนะแล้วก็สายของ ไอ อะไรนะ โมลินโมลินนะครับสายแต่งนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วพี่เขาเดินทางกลัวมันจะเย็นนะครับก็เลยรีบนะครับ พี่เข้ามาแล้วก็จะกลับเลยนะนี่ เริ่มค่ำแล้วนะ นี่นะนั่นพี่เข้ามาสองคนขอถ่ายรูปไปหน่อยหน่อยหนึ่งใส่หมวกกันน็อกแล้วล่ะ นี่นะ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณมากๆนะครับลูกค้าที่แวะมาตั้งไกลนะครับมารอรับได้เลยนะครับผม นี่นะ อ่ะ แล้วก็ถ่ายออกสักกล้องซะว่า <laughs> เห็นไหม โอเคนี่นะถ่ายให้ดูประมาณ นี่แหละประมาณสั้นๆข้างบนนี่ก็ใช้เป็นปั๊ม Racing Boy ก็ตัดแบบนี้นะครับแบบนี้นะ เนี่ยพี่เขาอยู่พัทยานะครับก็มาถึงนี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เราไม่ฝืดแน่นอนนะครับเราไม่ฝืดแน่นอน โอเคประมาณนี้เดี๋ยวให้พี่กลับบ้านก่อน